เดือดมาครงขู่ปูติน ถ้ารัสเซียบุกเกินฝรั่งเศสทนไม่ได้ พร้อมแทรกแซงเต็มรูปแบบ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาตามติดกันต่อสถานการณ์เหตุการณ์สงครามทางฝั่งรัสเซียกับยูเครนท่านผู้ฟังครับหากจะพูดถึงนักการเมืองฝั่งยุโรปหรือว่าสมาชิกของชาตินาโต้นะครับที่มีเรียกว่ามีปฏิกิริยาโต้ตอบกับทางฝั่งรัสเซียแบบเรียกได้ว่าทันควันทันทีเลยนะครับนั่นก็คือนักการเมืองจากประเทศฝรั่งเศสคือประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครอง เอ็มมานูเอลมาครองนะครับถือว่าเป็นนักการเมืองทางฝั่งนาโต้เป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่มีกิจกรรมทางด้านข่าวสารเรียกได้ว่าแทบจะเป็นรายวันเลยก็ได้ได้นะครับหลังจากที่ไม่กี่วันก่อน ทางฝรั่งเศสก็ได้มีแผนการที่จะส่งขีปนาวุธสคาร์ฟนะครับหรือว่าสตอมชาโดทางฝั่งของรัสเซียนะครับซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธที่เรียกได้ว่าใกล้จะปลดประจำการแต่ก็ยังมีความสามารถที่จะทำการ โจมตีได้เพราะฉะนั้นทางของฝรั่งเศสจึงได้มีการนำไอ้เจ้าขีปนาวุธสี่สิบลูกนี้นะครับจะนำมาปรับปรุงและก็แก้ไขให้มันสามารถทำการได้ไกลขึ้นและก็ตรวจสอบประสิทธิภาพและก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับทางฝั่งของยูเครนไปปฏิบัติการตามที่ ยูเครนร้องขอ ซึ่งทางฝรั่งเศสก็มองว่านะครับยุโรปจะต้องสร้างระบบป้องกันตัวเองขึ้นมาให้ยุโรปนั้นมีระบบหรือว่ากลไกในการป้องกันตัวเองเพราะว่าปัจจุบันนี้ยุโรปยังต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาซึ่งมากจนเกินไปและถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายเมื่อมีการเปลี่ยนเลือกตั้งประธานาธิบดีเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ความปลอดภัยหรือความมั่นคงของยุโรปนั้นลดน้อยถอยลงไปด้วย สิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้มาครงนั้นเสียงดังกว่าเพื่อนๆในเวทีโลกและในนาโต้ด้วยกันนั่นก็คือฝรั่งเศสเป็นประเทศเดียวในนาโต้นะครับที่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่ เป็นอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่สามารถ ทำการได้พอๆกับทางฝั่งของรัสเซียซึ่งก็มีอาวุธนิวเคลียร์เหมือนกันแต่ทว่ารัสเซียนั้นเขามีจำนวนปริมาณอาวุธนิวเคลียร์ที่มากกว่าแต่ รัสเซียนั้นก็เรียกได้ว่ามีนิวเคลียร์ที่สามารถถ้าจะใช้งานก็พอจะสมน้ำสมเนื้อกับทางฝั่งของรัสเซียได้อย่าลืมครับว่าถ้ามีการใช้งานอาวุธนิวเคลียร์นั้นมันก็คงไม่สามารถยิงพร้อมกันได้ทีละเป็นร้อยๆลูกมันอาจจะต้องยิงทีละลูกสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการเริ่มต้นนั้นมันก็คงพอๆกันแต่บั้นปลายนั้นมันก็อาจจะเลยเถิดบานปลายไปมากกว่านั้นเหตุนี้เองจึงทำให้ฝรั่งเศสนั้นค่อนข้างที่จะเสียงดังกว่าเพื่อนสมาชิกนาโต้ด้วยกัน ด้วยความที่ฝรั่งเศสนั้นเสียงดังกว่าเพื่อนนาโต้ด้วยกันเพราะนั้นวาทกรรมต่างๆมันจึงออกมาจากทางฝั่งของประธานาธิบดีมาครงได้มากกว่าเพื่อนหนึ่งในสิ่งความคิดเห็นของมาครงที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือมาครงบอกว่า ไม่ควรปฏิเสธที่จะมีการส่งกำลังทหารของชาติสมาชิกนาโต้ไปช่วยยูเครนทำการรบ ความเห็นของมาครงนั่นก็คือเขาบอกว่าต้องมีการส่งทหารของชาติสมาชิกนาโต้นั้นไปช่วยงานไปช่วยกับยูเครนในการรบกับทางฝั่งของรัสเซีย เพราะ ฝรั่งเศสมองเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของยูเครนนั้นขาดกำลังพลเป็นอย่างมากกำลังพลที่ประจำการอยู่แนวหน้านั้นเรียกได้ว่าก็เหนื่อยล้าเต็มทนจากสงครามที่ผ่านมาสองปีเพราะฉะนั้นและการสูญเสียกำลังพลของทางฝั่งยูเครนนั้นก็ไม่สามารถเติม ทหารที่เสียหายไปได้เพราะฉะนั้นการเกณฑ์ทหารของทางฝั่งยูเครนนั้นมันก็อาจมีปริมาณแต่มันก็ไม่มากปริมาณพอสมน้ำสมเนื้อกับทางฝั่งของรัสเซียซึ่งคาดหมายว่ามีทหารรัสเซียที่อยู่ในบริเวณยูเครนตอนนี้มากกว่า สี่ถึงห้า แสนคนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นที่มาครงเสนอให้ทางฝั่งชาติสมาชิกนาโต้นั้นร่วมทำการส่งทหารไปช่วยรบกับทางฝั่งรัสเซียซึ่งทางมาครงเองนั้นเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องการทำสงครามกับรัสเซีย และชาติสมาชิกนาโต้ต่างๆก็มีความประสงค์เช่นเดียวกันว่าไม่ต้องการจะทำสงครามกับรัสเซียซึ่งฟังดูแล้วก็มันก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า ชาติยุโรปรวมทั้งฝรั่งเศสเองนั้นไม่มีประเทศใดที่ต้องการไปทำศึกกับรัสเซียแต่ประเทศเหล่านี้ต้องการที่จะสนับสนุนยูเครน ให้สู้รบกับรัสเซียไม่ว่าจะเป็นการส่งอาวุธหรือว่าการกระทำอะไรใดๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินของยูเครนความหมายก็คือต้องอาจจะมีการทำการรบหรือว่าการกระทำการภายในแผ่นดินของยูเครนนั่นก็คือความประสงค์ของทางฝั่งชาติสมาชิกนาโตและถ้ากระทำการใดๆในแผ่นดินของยูเครนแล้วก็อยากจะทำให้มันเสร็จสิ้นไปหรือว่าจบๆกันไปเสียทีซึ่งก็อาจหมายความรวมถึงการที่ส่งทหารลับๆไปสู้รบในดินแดนของยูเครนท่านผู้ฟังครับในการสู้รบกันระหว่างทางฝั่งของรัสเซียกับยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติสมาชิกนาโต้ในครั้งนี้นะครับมันเหมือนว่าเป็นการ เปรียบเหมือนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ายูเครนนั้นแพ้นาโต้ก็ต้องแพ้และถ้านาโต้แพ้นะครับมันก็ทำให้ชาติยุโรปหลายๆชาติเนี่ยนะครับมันก็ต้องพ่ายแพ้ไปด้วยกันนะครับ มันก็เลยทำให้ชาติสมาชิกหลายๆชาติเนี่ยเขาก็คิดว่านะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับเอาหากยูเครนแพ้ขึ้นมาจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยสามารถขยายอิทธิพลเข้ามายังยูเครนได้มันก็จะสามารถยึดดินแดนของยูเครนได้มันก็เปรียบเสมือนว่ายุโรปตอนนี้นะฮะก็ตกไปอยู่ภายใต้ เงามือของทางฝั่งรัสเซียอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผู้นำอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็บอกยอมไม่ได้เพราะนั้นถึงแม้ว่าเขานั้นมีความคาดหวังว่าฝรั่งเศสจะไม่มีการทำสงครามกับรัสเซียก็ตาม แต่เพราะว่าระยะห่างระหว่างยูเครนกับฝรั่งเศสนะครับมันห่างกันเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าหากว่ารัสเซียได้มีการทำสงครามมาได้ และไกลสามารถยึดยูเครนได้นะครับ ประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องสั่นคลอนเป็นแถวแน่นอน ซึ่งประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงก็ต้องการกล่าวว่า ฝรั่งเศสเองนั้นก็ต้องการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าตรงๆกับทางรัสเซีย แต่ว่าบางโอกาสหากว่ารัสเซียนั้นก้าวเกินไป จะทำอะไรที่มันล่วงเกินมากเกินไป สะเทือนใจผู้นำของฝรั่งเศสอย่างแน่นอน เขาบอกว่า มันก็ไม่แน่ฝรั่งเศสนี่อาจจะมีความพร้อมในด้านใดด้านหนึ่ง แต่เขาก็ไม่ได้มีการกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ความพร้อมดังกล่าวนั้น คือความพร้อมที่จะทำสงครามกับรัสเซีย หรือว่าความพร้อมที่ต้องการจะหมายถึงว่าเขาอยากจะ แทรกแซงสงครามครั้งนี้ที่มันมากกว่าเดิมนั่นเอง เช่นอาจจะส่งทหารหรือว่าขีปนาวุธต่างๆ อุปกรณ์สนับสนุนต่างๆ เพิ่มมากขึ้นกว่า สาม เท่าของที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงสรุปความได้ว่าวัตถุประสงค์สูงสุดของมาครงเองนั้นต้องการที่จะให้ชาติยุโรปเหล่านี้นะครับส่งทหารและก็ไปรบในดินแดนของยูเครนเอาให้มันแตกหักในยูเครนแต่ว่าไม่ต้องการให้ รัสเซียนะครับส่งกำลังทหารบุกเข้ามาในโซนของยุโรปความประสงค์ของมาครงก็มีเพียงเท่านี้เองคือรบกันให้แตกหักภายในดินแดนของยูเครนโดยอาศัยทหารของนาโต้เข้าไปรบกันที่นี่แต่ต้องไม่ลุกลามกลายเป็นสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับรัสเซียหรือว่ารัสเซียกับชาติอื่นๆในยุโรปซึ่งมาครงเองนั้นก็กล่าวว่าพวกเขาก็ยังคงยืนการนะครับว่าจะรักษาคำว่าสันติภาพแต่ว่าอยู่อย่างไรครับฝรั่งเศสเองนั้นก็อาจจะมีความจำเป็นต้องจัดเตรียมอาวุธเพื่อตนเองใช้ในการป้องกันสันติภาพโดยเน้นว่าการแทรกแซงนั้นจะต้องยังคงเป็นทางเลือกหากว่าผลประโยชน์ของประเทศนั้นถูกคุกคามในขณะเดียวกันมาคงยังส่งคำเตือนไปถึงฝรั่งเศสว่าการที่ฝรั่งเศสบุกยูเครนนั้นเขาทราบได้แต่ถ้าหากว่ามันบุกเกินไปจนกระทั่งฝรั่งเศสเนี่ยทนไม่ได้ ถึงเวลานั้นเขาก็คงไม่มีการปฏิเสธการแทรกแซงซึ่งก็คือการแทรกแซงอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง ซึ่งท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะครับว่าการแทรกแซงอย่างเต็มรูปแบบของมาครงนั้นคืออะไร รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ